หรือว่าหน้าต่างนะออกไปส่องเบิ่ง มื้อนั้นเป็นคืนค้างแรมซะมื้อนั้นน่ะ ไปส่องเบิ่งแล้วมันเป็นยามมัน กลางคืนได้พี่น้องหัวค่ำแล้วก็มืดแล้วล่ะ ไปส่องเบิ่งแล้วเห็นอันแสงนะวาบวาบอยู่อันนำอันสุ่มอันก่ออันว่านเราหั้นนะก่อว่านของพ่อเรานะ สบายดีพี่น้องสบายดีตอนแรกอยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาวกินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว มื้อนี้เราพามาเฮ็ดอิหยังกินวะตินี่ น้อง ข้าหิวไส้ ได้ไส้ปลามาพี่น้องไส้ปลาพุงปลาเนี่ยนะ มันปลาบ่ได้มีขี้เด้อมีแต่ไส้เพิ่น นี่ สาวลาวสิมาหมกหม้อเด้อพี่น้องเด้อมามาเบิ่งเลยว่าเฮ็ดแบบใด หมกหม้อบ่ได้หมกใบตองหมกใส่หม้อเลยเนาะ มาเราก็มาซอยข่าใส่ ใส่ข่านำเด้อ ใส่เครื่องหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสมุนไพร มันจังหอม แล้วเราก็ใบมะกรูดนำเด้อพี่น้องเด้อนี่ เครื่องมกเรา แรกๆว่าสิมกใบตองพี่น้อง สำหรับว่าหมกหม้อสิหอมกว่า ก็เลยเปลี่ยนแผน กินโตบ่พอยังกินเครื่องในได้บัดนี้ นี่แหละเนาะพี่น้องมันแซ่บ อืม อ่า ตำหัวเชียงไคมักเผ็ดหอมแดงใส่ ใส่เป็นเผ็ดแห้งนำมันจังหอม หอมแดงนำ ใส่หลายๆเลย หัวเชียงไคไว้ซอยใส่ทีหลังล่ะ ตำเลย พูน ท่านตำกับฟงเลย อืม <laughs> บ่ใส่กันกระเด็น ซอยหัวจิงไข่ใส่ได้มัน เตรียมปรุงเครื่องกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ลูกโดดลูกระเบิดลงไปเลย ให้มักเผ็ดกับกับเอาอีก อ่าเครื่องข่าหัวสิงไคใบมะกรูด ลงไป แล้วก็หอมแดงกับมะเผ็ดเราตำไว้ อืม มาเอาพุงปลาไส้ปลาเราลงไปเลย เบ้ย บักหลายปรุงบัดนี้ ปลาแดก แป้งนัว อ่ะปลาแดกดิบจักหน่อย อืมพอแล้ว สุดท้ายก็ใส่น้ำลงไปพี่น้อง ใส่น้ำลงไปจักหน่อยคนมัน อืม ใส่อีก พอ ไปตั้งไฟท่าให้เพิ่นสุก เราก็สิมาเตรียมหอมเตรียมหยังใส่เด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องตั้งหม้อเลย อืม เอาบัดนี้ ปิดฝาไว้ เตรียมหั่นผักไว้ใส่เนาะพี่น้องมา พี่น้องมาซอยผักหอมไว้ใส่เนาะ เว้าเรื่องไส้กินดิบกินแดงนะกับพี่น้อง พี่น้องเคยได้ยินผีโพงอยู่บ่ <laughs> ตอนยังน้อยพ่อแม่ว่า อัน อย่ากินแต่ต้อนหลายมันจะเป็นผีโพงขนาดบ่ได้กินดิบเลย <laughs> จะเป็นผีโพงผีโพงอันเคยได้ยินตอนพ่อแม่เว้าให้ฟังตอนยังน้อยกะ ผีโพงแสงมันจะออกดังนะพี่น้อง <laughs> จักมีอีหลีบ่มีก็บ่ฮู้จักอันนี้ แสงมันสิออกดัง เลยอัน เพิ่นว่า กินดิบหลายเด้อมื้อแลงสิได้อันแสงออกดังไปไต่กบไต่เขียด <laughs> เพิ่นเว้าตอนน้อยแต่ว่าอันนี้ก็ เป็นเรื่องเล่ามาจากเรื่องจริงเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้มีแสงออกดังดอกอันนี้นะ <laughs> ที่เว้านะ ก็มีอันพ่อใหญ่หนึ่งเราก็ เป็นคนมักอันเลี้ยงว่านปลูกว่านว่านรักษาโรคนั่นนี่นะพี่น้อง ไผ เจ็บเป็นเอ็นอุ่น ก็ตกเลือดตกยางมาเอาว่านนำเรามาบูชาเอาว่านนำเราไปหักสมรักษาพี่น้องไปรักษาพยาธิพะเยาหั้นนะ เราก็ไปได้ว่านมาตัวนึงดีคักตัวนั้นนะรักษาได้หลายอย่าง ไปได้อยู่ทางเหนือพู้นแหล้วทางหลวงพระบอกพระบางเราลงมา ไปได้มาเราก็มาปลูกเป็นหัวได้พี่น้องคือหัวเผือกหัวมันนี่แหละ ก็ปลูก ปลูกให้ปลูกอัน เดือนดับอืม ปลูกวันนั้นขึ้นข้างนะเออ ขึ้น ขึ้นข้างขึ้นข้างแรมข้างอย่างนะเพิ่นว่านะให้ปลูกเออเราก็ปลูกปลูกแล้วก็ ออกอันใบมาก็คือต้นข่าต้นขิงแหละพี่น้องแล้วก็รดน้ำ ปลูกแล้วก็ไผเป็นหยังมาก็ มาขออันบูชานำเราไปรักษา เราก็ ว่านอันนี้นะต้องเลี้ยงอันด้วยอันของดิบพี่น้อง เลี้ยงด้วยของดิบเอาพวกกบเขียดหรือว่าปูปลาหน้าเหนียวซีนไข่นะพี่น้อง บ่หลายดอกเอามาจักหน่อยถ้าว่าฮอดอัน ขึ้นข้างแรมข้างหยังพี่น้องเพิ่นละให้เอาอัน อันของดิบหั่นล่ะไปบูชาฮักสมอันไปบูชาให้เพิ่นกิน เอ่ออัน เวลาเอาไปให้กินนะพี่น้องให้ตัดเอาต้นกล้วยตัดเอาเป็นตองแล้วเอาตองเพิ่นออกแล้วก็กล้วยมามามาแหกแหกครึ่งแบบนี้เอาอันพวกซีนดิบเนี่ยวางไว้ให้เพิ่นกินถ้าถ้าถ้าว่าเพิ่นกินมันก็จะบ่เน่ามันก็จะแห้งไปเลยถ้าเพิ่นกินนะเฮ็ดทุกอันขึ้นข้างแรมเฮ็ดเฮ็ด ตลอดอ่า และ มามื้อหนึ่งเราแหละ โซ่เราละป่วยบ่สบายเนาะเราก็ผู้เฒ่าเนาะออดแอดๆ แล้วก็แล้วก็ บ่มีแฮงลุกไปฮักสมรักษาบ่มีแฮงลุกไปบูชานะพี่น้องแล้วก็บอกลูกสาวเราหั่นอีนางเอ้ยเอาอันอยู่แนวกินของสดคือพ่อเคยเฮ็ดน่ะ ไปอัน อัน บูชาอันว่านให้พ่อแหน่ว่าซั่น ฮอดขึ้นข้างแรมมาแล้วให้เฮ็ดตลอดเด้อว่าซั่นบอก ลูกสาวก็เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่ตอนเรา อันโซ่หั้นก็ได้พี่น้อง แล้วก็มาเราก็ เซ็ตบ่กองด้องหั่นล่ะพี่น้องเออเราก็เสียไป แล้วก็อัน เราก็สั่งเสียลูกสาวเราเก่าได้เฮ็ดคือเก่าเฮ็ดคือที่พ่อเคยเฮ็ดหั่นแหละว่าซั่น ลูกสาวก็บ่ได้สนใจแล้วเราเราเสียไปล่ะก็บ่ได้สนใจบ่ได้หยังแหละ เสยไปเลยก็บ่ได้รดน้ำรดในก็เพิ่นก็ ก็แล้วไปเลยนะ บัดยามอัน มันอัน มื้ออันลูกสาวเพิ่นบ่สบายมื้อนั้นน่ะเราบ่สบายแล้วก็ นอนอยู่บ่สบายก็รู้สึกว่ามีหยังมา เลียแข้งขาเลียตีนขึ้นมาแข้งขา แม่นหยังรู้สึกว่ามันมีคนเลียแต่ก็คนบ่สบายเนาะมันก็ มันก็รู้สึกว่ามันอันสะลึมสะลือหั้นนะ มันก็บ่มีเหือมีแรงก็แนมเบิ่งก็เป็นอุ้มคุ้มอุ้มคุ้มอยู่อันปลายตีนมันก็กางมุ้งเนาะคนแต่ก่อนกางมุ้งก็เห็นบ่คัก แล้วก็จับอัน โคม อันไฟสายอยู่หัวบ่นอนเปิดเบิ่ง แล้วเห็นเป็นหน้าพ่อเราแหละแต่ว่าพ่อเราเสียไปแล้วได้พี่น้อง เห็นเป็นหน้าพ่อเราแหละอันแลบลิ้นยาวๆเลียตีนเราอยู่เราเรา ฮ้องขึ้นบัดนี้ อันอันนั้นที่เราเห็นน่ะก็หายไปได้ ก็ฮ้องสะเดอะสะเดิงขึ้นเขาก็ ผัวเราก็มาเบิ่ง ก็ว่า ว่าเห็นอีพ่อท่านจังซี่ผัวก็เลยว่าโอ้ยอันสงสัยพิษไข้แหละตาลายท่านจังซี่นะก็บ่ได้เชื่อเราก็เออแล้วไป หั่นแหละ แล้วก็บัดอัน <coughs> ต่อมาบัดนี้ มื้อนั้นก็ฝนลม ฝนตกลมแล้วก็ว่ามันหยังอันลมมันอยู่หลังเรือนเราก็ เปิดโปงเยี่ยมหรือว่าหน้าต่างน่ะออกไปส่องเบิ่งมื้อนั้นเป็นคืนค้างแรมซะมื้อนั้นน่ะ ไปส่องเบิ่งแล้วมันเป็นยามอัน กลางคืนเด้พี่น้องหัวค่ำแล้วก็มืดแล้วล่ะ ไปส่องเบิ่งแล้วเห็นอันแสงน่ะวาบวาบอยู่อันนำอันสุ่มอันก่ออันว่านเราหั้นนะก่อว่านของพ่อเรานะ แล้วเราเห็นเราย้านแล้วบัดนี้เราก็ปิดโปงเยี่ยมปิดโปงเยี่ยมแล้วก็ บ่ได้ออกไปส่องเบิ่งเลย แล้วก็มื้อนั้นหั้น แล้วก็มีอ้ายอันนึง ไปไทบ้านเราหั่นแหละ ไปก้านเขียดไปก้านกบก้านเขียดมันฝนเซาแล้วก็กบเขียดออกบัดนี้เขาก็ไปก้านบัดนี้ บัดย่างไปย่างไปเราก็ไปก้านเขียดไปเรื่อยๆย่างไปบัด ฟ้าเลื่อมพี่น้องฟ้าเลื่อมแมบแมบ แล้วเห็นหลังคนอุ้มหุ้มอุ้มหุ้มนั่งเฮ็ดหยังอยู่เราก็ว่ามันไผมาก้านเขียดคือว่านั่งอยู่ เราก็ย่างไปย่างไปก็คิดว่าไทบ้านเจ้าของก็สิว่าสิไปหาไปทักทายไปหยังละ ย่างไปแล้วก็ ส่องไฟไปแล้วก็ก็รู้สึกว่าอันเป็นไผส่องไฟเบิ่งทางหลัง อันผู้นั่งอยู่หั่นเลี้ยวมาบัดนี้ เลี้ยวมาแล้วกำลังจับเขียดกินอยู่แล้วเป็นหน้าของตู้อันนั่นแหละที่ว่าเราตายไปหั่นแหละ โอ้เราก็ ห้วย เราก็ว่ามันผีตู้หั่นหลอกเพราะว่าเราตายไป โดนแล้วได้เราก็ห้วยเขาก็รู้จักกันเนาะไทบ้านเดียวกันเราก็แล่นไอ้นั่นแล่นแล่นแล่นว่าผีเราหลอก เรามาเว้าปันลูกเราฟัง เลยอันนั้นพี่น้อง ว่านอันนี้นะ ถ้าว่ามันไผเลี้ยงมันก็จะหน้าตาคือผู้นั้นแบบว่าคล้ายๆแปลงร่างเป็นคนนั้นหั้นนะ ถ้าว่าลูกสาวเราเลี้ยงกะว่านอันนี้ก็สิกลายเป็นลูกสาวเราแต่ว่าลูกสาวเราบ่ได้เลี้ยงบ่ได้สนใจแบบ ปล่อยให้เหาะให้หิวว่าง่ายซะบ่มีคนสนใจบ่มีคนรักสมรักษาบ่มีไผบูชาอ่าเขาก็จะก็จะว่า อันถ้าถ้าว่า ถ้าว่าเป็นของดีเนาะอันแสงอันนี้นะก็ เพิ่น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 ก็จะลอยสูงอ่ะข้ามหยังก็โบสถ์อันพวกศาลาวัดหรือโบสถ์อีหยังเนาะศาลาก็ว่าบ่ถูกเพิ่นเพิ่นก็จะลอยขึ้นสูงถ้าว่าของที่บ่ดีเพิ่นก็จะลอยต่ำกว่าโบสถ์อะนะจะลอยต่ำกว่าอันศาลาวัดหรืออีหยังละหลังคาวัด นั่นแหละที่ว่าพอถ้าผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังว่าถ้าเป็นของดีมันเพิ่นก็จะลอยสูงของต่ำก็ของบ่ดีก็จะลอยต่ำหั้นนะอันนี้แหละอัน อันว่านที่พ่อเพิ่นเลี้ยงไว้แล้วลูกเพิ่นบ่ได้หักสมรักษาต่อก็คือเพิ่นสิหิวหั้นนะพี่น้องเลยคือมาเลียตีนว่าเออเจ้าลืมข้อยเด้อเนี่ยประมาณนั้นน่ะมาเลียตีนว่าก็ก็เลยเป็นหน้าพ่อเพิ่นหั้นแต่ว่าแต่ว่าบ่แม่นพ่อเพิ่นได้แต่ว่า อันตัวว่านน่ะเพิ่นนั้นจื้อว่าเพิ่นไผเลี้ยงแล้วก็กลายเป็นหน้าผู้นั้นหั้นนะพี่น้องเออประมาณนี้แหละนี่เพิ่นเว้าให้ฟังก็หั้นแหละลูกสาวเพิ่นก็บ่ได้สนใจก็เลย เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นหั้นแหละนิทานนี่ก็เป็นจากเรื่องจริงแล้วก็ความเชื่อของไผมันนะพี่น้องเนาะก็เป็นเรื่องเล่าต่อกันมาหั้นแหละ หั้นละจบนิทานเรื่องนี้ก็ได้ น้ำแห้งแล้วเราก็มาคนเลยพี่น้องเพราะว่าเพราะฉะนั้นเพิ่นสิติดหม้อ เอาเราก็ใส่ผักนางตู้แล้วก็ผักหอมลงไปเลยเด้อ มืดค่ำแล้วพี่น้อง นี่ คั่วเลยบัดนี้นะ เพิ่นไหม้หม้อนี่จักหน่อยมันจังหอม พี่น้องสุกล่ะ หมกจนน้ำแห้งแล้วเราก็มาคั่วอีกนะน้ำมันเพิ่นก็ออก คักๆแล้วบ่พี่น้องใส่เครื่องสมุนไพรหลายๆหอมขนาด นี่ นี่เป็นพุงปลาหรือไส้ปลานะพี่น้องเนาะ บ่ได้ขมเลย สีมึงดู บ่มีรสชาติความขมเลยเด้อพี่น้องนะ หอมแล้วก็มัน อืม แซ่บบ่พี่น้อง มัน หอมสมุนไพรอีก ผู้ลูกโดนหอม ข้าวเหนียวตุ้ย ขออนุญาตซีมันนี่เด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง อืมแซ่บ มีโตให้กินกับบ่กินเนาะ <laughs> กินไส้กินพุง อันนี้แหละมันแซ่บเครื่องในมัน เป็นน้ำมันพุ่นออกน้ำมันปลาล้วนๆบ่อ้วนน้ำมันปลา อะไรพี่น้อง อันอาหารแรงเฮากันนี่ล่ะ คักๆผู้เฒ่าเพิ่นมักเนาะอันนี้ถ้าเป็นขี้ปลาของผมแห้งคักเพราะว่าหาบ่ได้ได้แต่อัน อันพุงเพิ่นเนาะกับไส้ อะไรอัน ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมและ ให้กำลังใจทุกทุกท่านเลยเนาะจ้ะแล้วก็ เฮาก็มาทักทายแต่เพียงเท่านี้เนาะแล้วก็ใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้ะพี่น้องเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวลาวเนาะจ้ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี